ดอกไม้ขึ้นข้างชายทะเลค่ะเพื่อนๆ สีชมพูหวานแหวว ทางด้านนู้นเป็นร้านอาหาร ติดชายทะเลเลยค่ะ คนนั่งกินกันเต็ม อันนี้อากาศดีมากๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเรามาเที่ยวชายทะเลกันค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า Gilleleje ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะ แสงแดดแจ่มมากๆ ทะเลแถวนี้ใสมากค่ะ หาดทรายแถวๆนี้ก็น่าเล่นอยู่ค่ะ มีคนมาเล่นน้ำทะเลกันเยอะวันนี้ เขาเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆมาวางกั้นน้ำทะเลไว้ เวลาน้ำทะเลขึ้นมานี่จะขึ้นไปด้านบนนะ ปีนก้อนหินขึ้นไปละ ทางเดินดีๆไม่ไปกัน <laughs> ตอนนี้พวกเราขึ้นมานั่งอยู่บนก้อนหิน ลุงคิดว่าจะข้ามไปทางฝั่งนู้นแล้วก็จะเป็นดินนะที่ไหนได้เป็นน้ำ นี่เป็นทางเรือเข้ามานี่ เรือจอดอยู่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ทางที่เราเดินมาเมื่อตะกี้คนยังเล่นน้ำทะเลกันอยู่เลยค่ะ เป็นวันที่อากาศดีมากๆ ร้านอาหารแถวนี้มีอยู่หลายร้านมากเลยค่ะ ร้านนี้ขายดีมากๆเลย คนมานั่งกินกันเยอะมาก อาหารฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เป็นร้านขายไอศครีมค่ะ คนรอเยอะมาก พวกเรามาซื้อไอศครีมกินกันที่ร้านนี้แล้วก็ไปเดินที่ชายทะเลกันเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ แดนเขาเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยเขาจะมาซื้อลูกชิ้นปลาค่ะ แต่ว่าร้านเขาปิดแล้ว รูปปั้นพระพุทธรูปรูปนี้ลงองค์ใหญ่มากเลย รถแน่นเลยค่ะเพื่อนๆ แทบจะไม่มีที่จะจอดเลยอะคนจะไม่ขยับรถไปไหน ตอนนี้อากาศดีมาก ที่นี่ จะมืดช้าค่ะช่วงฤดูร้อน เดี๋ยวนี้บ้านคนที่อยู่ติดชายทะเล ราคาแพงมากๆ ตอนนี้พวกเราเดินเข้ามาใกล้ๆในเขตพระราชวังเก่าสมัยโบราณค่ะ ตอนนี้พวกเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกเมืองเมืองหนึ่งค่ะ บริเวณแห่งนี้เป็นพระราชวังเก่า สวยงามมากเลยค่ะ บริเวณกว้างมากๆเลย นี่กำแพง สมัยโบราณนะเขาสร้างด้วยอิฐ เป็นอิฐแดง ปุงกับลูกชายเคยพาเพื่อนๆมาเที่ยวครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้เข้ามาในเขตพระราชวังเก่าแห่งนี้ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวก็เลยพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันค่ะ
สวยงามมากเลย
นี่เป็นปืนสมัยโบราณเนาะ อันนี้เป็นสถานที่ราชการค่ะ
Forestil dig, der stod en gang kanoner herovre på den anden side og skød mod dem, der ikke vil betale.
พระราชวังเก่าแห่งนี้อยู่ติดกับทะเลเลยค่ะเพื่อนๆ
Det har dog.
Besøgende i dag, du.
เดวิดเอาอาหารมากิน ด้วย
Klokken den er så mange.
Eller ja, i dag der har du ret i. På grund af tiden, der har du ret i.
3 ทุ่มกว่าแล้วคนก็ยังถีบจักรยานมาเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ พระราชวังสมัยก่อนจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ปีที่เขาสร้าง ปีต่อมา ก็จะเป็นแบบนี้
Sådan så det ud i 15.
ปีคศที่เขาสร้าง นี่เป็นแบบที่3เป็นปีที่เขาสร้าง คนสมัยก่อนเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สร้างวังสวยงามมาก พื้นที่ไม่ใช่น้อยๆค่ะ กว้างมาก สมัยก่อนเขาก็จะใช้คน ขุดคูคลองรอบบริเวณพระราชวัง ก้อนหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เขาไปวางไว้ใต้ล่างจากอิฐอะ ไม่มีรถเกตรถตักรถยก ใช้คนอย่างเดียวอะ
Åh, det er ællinger. Store ællinger, kan jeg se her.
อันนี้เป็นสมอเรือที่เขามาวางไว้ให้นักท่องเที่ยวชมกันค่ะ มีอายุนานเก่าแก่ ในนี้มีร้านขายกาแฟด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เขาปิดแล้ว คนมานั่งกินกาแฟข้างนอกได้
Jeg erkender.
แดนนะเขาเกิดที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ เขาไม่เคยเข้ามาในบริเวณนี้สักครั้งเลยค่ะ เขาได้แต่มองเห็นอยู่ไกลๆ วันนี้พากันเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ
Der.
อันนี้ก็เป็นตัวพยัญชนะ ทำมาจากเหล็ก พระราชวังแห่งนี้พระเจ้าแผ่นดินไม่ได้มาพักอยู่ที่นี่แล้วค่ะ เห็นแดนบอกว่าเขาใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ มองไปทางมุมไหนก็สวยค่ะ ยอดสูงข้างบนสวยๆค่ะ
Og
Hey.
Hej.
พาเพื่อนๆมุดเข้ามาในอุโมงค์ใต้ดิน ข้างอุโมงค์นี่ทำมาจาก
Jeg tror folk kan tage en souvenir.
อิฐ ก้อนสีแดงๆค่ะ Tror det er fængsel, David.
Det tror jeg, det er et fangehul.
อันนี้น่าจะเป็น กรงขังสมัยโบราณนะ มืดมากเลย
Det lov at lukke ud der.
Du ved ikke, hvad det er, vi taler om.
Jeg ved det godt. Jeg er ikke helt dum.
Nej. Jeg er ikke så helt dum.
เรือจากฝั่งเดนมาร์กกำลังมุ่งหน้าไปที่ประเทศสวีเดนค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสวีเดน อยู่ใกล้มากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำทะเลนิ่งมาก บริเวณแถวนี้จะเป็นที่จอดเรือ ที่จอดรถด้วย ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้ว ตะวันเริ่มตกดินแล้วค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก ใกล้ๆบริเวณพระราชวังนี่ก็มีที่ให้เด็กเล่นด้วยค่ะ
ไหน
คุณแม่กับคุณพ่อคือเด็กเหรอ
ไม่ใช่เด็ก ว้าวว้าวว้าว
ชอบมาก
ชอบมากเลยนะ เย้ เย้แดน high five วันนี้กิจกรรมของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ
เย้
ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
Men du var tæt på, at han var
Ja, jeg har meget lidt ret med, at man gerne må være heroppe.
Ja, her har du rigtig meget ret.
Ja, på grund af det gælder også som derude. Det er det samme.
Man kan se lidt af det, du gerne vil herfra.
Ja, det er det, jeg siger.